สิบสาม กรกฎาคมนี้ ดวงคนเกิดวันจันทร์มีสัญญาณแรง ทั้งงาน ความรัก การเงิน ต้องระวังคำพูดให้ดี เพราะอาจมีคนเข้าใจผิดโดยไม่ตั้งใจ มาฟังให้ชัดว่า อะไรควรทำ อะไรควรเลี่ยงในวันนี้ คนเกิดวันจันทร์วันนี้ เหมือนยืนอยู่ตรงทางแยกของการตัดสินใจในเรื่องงาน มีโอกาสเจอคำพูดที่ทำให้ไม่สบายใจจากคนรอบข้าง อย่าตอบโต้แรง เพราะอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ ความรักวันนี้มีเรื่องให้ต้องอดทนมากเป็นพิเศษ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจจากเรื่องงาน ส่วนเรื่องเงินยังพอไปได้ แต่ยังไม่เหมาะลงทุนใหญ่ สุขภาพ ระวังอาการไมเกรน หรือความเครียดจากความกังวลสะสม สีมงคล คือสีครีม หรือสีเทาอ่อน สิ่งที่ควรเลี่ยง การพูดประชด หรือใช้อารมณ์ เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้ขอพรองค์พระแม่อุมา หรือพระพิฆเนศในช่วงเช้า เลขนำโชค สี่ เจ็ด สิบสี่ อยากรู้ว่าพรุ่งนี้ดวงจะเป็นยังไง หรืออยากฟังดวงสไตล์เล่าเรื่องอบอุ่นแบบนี้อีก กดติดตาม xStories Teller แล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะโชคดีครั้งต่อไปอาจเริ่มจากคลิปหน้า ขอบคุณครับ